ครับจานเด็ดของร้าน Four Seasons กับ Royal China นะครับก็คือเป็ดย่าง Four Seasons จานนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของมันนี้ก็คือความนุ่มข้างในและหนังกรอบ แล้วก็เนื้อหนานะครับ วิธีการย่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้พิถีพิถันเพราะเราเอาเครื่องย่างเนี่ยเข้ามาจากทางฮ่องกงกับจีนเองเลยนะครับเพราะวิธีการย่างก็ย่างใช้หลายชั่วโมง แล้วก็มีเครื่องหมักเครื่องเทศที่หมักเข้าไปนะครับเป็นตัวสมุนไพรเนี่ยที่ทำให้เนื้อมีความหอม และซอสของเราก็ค่อนข้างจะพิเศษเป็นซอสที่อาจจะออกหวานกว่าเป็ดย่างอื่น ซึ่งก็ราดทานได้ตามแต่ ใครจะชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวซอสสีดำซึ่งสูตรเดียวกับที่ลอนดอนเลย ซึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไก่ทอดหนังกรอบ ซึ่งไก่ทอดหนังกรอบเนี่ยครับก็จะเป็นคล้ายๆกันที่ว่าสูตรในการทอดเนี่ยจะตัวค่อนข้างกรอบตามชื่อเลยก็คือหนังกรอบจริงๆ แล้วมีกระเทียมโรยนะครับ ไก่นี่เป็นไก่ในประเทศไทยเราเองนะครับ แต่ว่าก็เป็นสูตรจากจากเมืองจีน ซึ่ง เขาทำมาดึกดำบรรพ์ที่ Royal China ทำมา อันนี้ก็มีมีสาขาที่ทองหล่อซอยสิบเท่านั้น นะครับ เราขึ้นชื่ออีกที่ทองหล่อซอยสิบเนี่ยก็คือเป็น Royal China ซึ่งเขาดังเรื่องดิมซัมขนมจีบซาลาเปาพวกนี้นะครับ ก็จะมีพัฟพายหมูแดงนะครับ ซึ่งข้างในหมูแดงก็จะรสชาติเข้มข้นอร่อย แล้วก็พัฟก็จะนุ่ม คือที่นี่แป้งของดิมซัมเน้นๆก็น่าจะบางและนุ่มกว่าที่อื่น สังเกตได้จากทั้งห้าเก๋าของเรานะกุ้งข้างในก็ใหญ่ แล้วก็ตัวแป้งก็จะจะบางแล้วก็นุ่มกว่าที่อื่น แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะครับก็เป็นหนึ่งในขึ้นชื่อที่คนชอบที่นี่กันเยอะพรอนเชิงฟัน นะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดยาว ขนมผักกาดที่นี่รสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับบางท่านที่บอกว่าขนมผักกาดที่อื่นไม่ชอบที่นี่ทานแล้วรสชาติก็จะมีความนุ่มมีความหอมมากกว่าที่อื่น นะครับและที่เราแปลกๆกว่าที่เมืองไทยไม่ค่อยมีกันก็คือก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งทอดราดน้ำสลัด แล้วก็ทอดมันปลาหมึก ซึ่งจะมากับซอสของปลาหมึกโดยเฉพาะนะครับซึ่งก็จะมีความเข้มข้นและแปลกจากที่อื่น ซึ่งทอดมันปลาหมึกที่อื่นไม่ค่อยมี แล้วก็จะมีกุ้งผัดนะครับหน่อไม้ฝรั่งสองแบบกระทงทองอันนี้ซึ่งก็เป็นกุ้งสดที่เรานำมาทอดนะครับทั้งพริกเกลือแล้วก็ทอดสดๆกับหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้นะครับก็เป็นปลาผัดเม็ดสนนะครับอีกจานหนึ่งเด็ดที่ทางร้าน Royal China กับ Four Seasons เรามีนะครับคือจะเป็นทั้งเป็นปลา Sea bass เนี่ยนะครับที่มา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 นึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เอาเอาตัว herb ตัวสมุนไพรแล้วก็เมล็ดสนเนี่ยหมักเข้าไปกับเนื้อปลาแล้วมาผัดมาทอดตอนจบนะครับเพื่อให้ได้ข้างในมีความนุ่มและข้างหน้าข้างหน้าข้างนอกหนังกรอบเพียงเพียงราดซอสอย่างนี้นะครับรสชาติก็ค่อนข้างกลมกล่อมทีเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นจานผักของเราที่ขึ้นชื่อที่เนี่ยนะครับ เป็นจานผักคะน้าฮ่องกงกับทางเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นเห็ดที่ใหญ่แล้วก็รสชาติค่อนข้างจะมีอะไรคล้ายคลึงกับความกรุบๆนะฮะแล้วเหมือนเหมือนเหมือนหอยทีเดียวหอย abalone นะแต่ว่าความอร่อยก็คือน้ำน้ำซอสที่เป็น ผัดน้ำมันหอยนะครับแล้วตัวเชฟก็ทำเอง ครับจานเด็ดของร้าน Royal China แล้วก็ Four Seasons ที่สาขาทองหล่อสิบนี่นะครับ ก็คือตัวทั้งติ่มซำขนมจีบซาลาเปา ซึ่งเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น และอาหารธรรมดาเนี่ยซึ่งเราเปิดให้ออเดอร์ถึงสามทุ่มครึ่งหรือสี่ทุ่มเลยได้เนี่ยครับก็เปิดทุกวันครับ ก็ขอเชิญทุกคนเข้ามาชิมนะครับอาหารจีนซึ่งจะแปลกจากที่อื่นจากที่ในเมืองไทย มีที่นั่ง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งห้องเลี้ยงรับรองอีก สี่ห้า ห้องครับเป็นส่วนตัว วี ไอ พี ได้ ครับขอบคุณครับ